ได้พบปะกับลูกสามเณรขอเชิญพ่อใหญ่ ลูกเณรสาธุพร้อมกัน
ครับก็กราบนมัสการพระคุณเจ้า สามเณร ทุกรูป แล้วก็พี่น้อง พ่อขาวแม่ขาวนะครับก็ดีใจครับที่ เห็น ลูกๆหลานๆ ได้มีโอกาสได้เล่าเรียนศึกษาในเรื่องของธรรมะ ซึ่งมี ท่านมหาด็อกเตอร์นะครับประเสริฐสัจจิโตครับเป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องของโครงการนี้ครับดีใจครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ท่านก็นำสามเณรมาครับแต่มาที่สวน สามหญิงครับเป็นสถานที่เอกชนฉะนั้น พวกเราก็คงจะไปร่วมกันน้อยนะครับแต่ที่นี้มาที่วัดนี้ก็ถือว่าเป็น วัดของพวกเราทุกคนก็มีพี่น้องมาร่วมทำบุญครับในช่วงเช้าก็คงจะ มีการทำบุญอีกครั้งหนึ่งครับฉะนั้น ก็ดีใจครับแล้วก็ น้องๆทุกคนเห็นแล้ว มีการปฏิบัติสวดมนต์โดยเฉพาะเห็นแม่ชีนะครับแม่ชีตัวเล็กๆเนี่ยอ่านหนังสือได้หมดเลยก็ถือว่าเพียงประมาณ8วัน 8-9 วันท่านเอง สามเณรทุกคนเนี่ยทุกรูปเนี่ย ได้อ่านหนังสือผมยังอ่านไม่ทันเพราะว่า ก็นำเรียนครับว่าทางโซนบ้านผมเนี่ย วัดเนี่ยจะไม่ค่อยมีพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะนำพาในเรื่องของการสวดมนต์แล้วก็แปลไม่มีเหมือนโซนฝั่งนู้นครับเพราะว่า ก็ในโซนนี้จะพระไม่ค่อยได้เรียนสูงก็เลย พวกเราก็ทำบุญตามมีตามเกิดกันนะครับซึ่งเคย บอกกับพี่น้องชาวตำบลโคกวดแล้วว่า ตำบลโคกวดมีเพชรเม็ดใหม่ก็คือท่านดร.มหาประเสริฐเนี่ยท่านเป็นพระที่มีความรู้แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ นำความเจริญ ความก้าวหน้ามาอย่างตำบลโคกวดอย่างมากมายหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ท่าน ดร.แล้วก็ท่านมีพระสงฆ์รู้จักมักคุ้นกันเยอะนำสิ่งดีๆมาให้กับ ตำบลของเรามากมายครับมากมายจริงๆครับ ฉะนั้นผมนะครับ บวชก็ยังไม่ได้บวชครับยังไม่ได้บวชแต่อยู่วัดมานานครับอยู่วัดกินข้าววัดนอนวัดมาหลายปี ฉะนั้นการสวดมนต์ภาวนาน่ะผม ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับสวดแล้ว ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจ สวดแล้วได้สิ่งดีๆให้กับตัวเรา ทุกวันนี้ครับผมก็สวดมนต์ทุกวันครับ ก็ไม่ได้หนังสือมากมายสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและก็ชินบัญชรทุกวัน หลังจากสวดมนต์แล้วครับก็กราบพ่อกราบแม่พ่อแม่ของผู้ใหญ่เนี่ยเสียไปแล้วก็กราบทุกวัน ก็ทำให้เราได้ระลึกถึงคุณงามความดีฉะนั้น สามเณรก็ดีอย่าลืมครับเมื่อท่าน ปฏิบัติในทางธรรมแล้วก็อย่าลืมพ่อลืมแม่ ลืมคนที่เลี้ยงดูเรามาแล้วสามเณรทุกรูปจะมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าถ้าหากสามเณรได้ปฏิบัติตรงนี้ได้ ก็ดีใจกับท่าน ดร.มหาประเสริฐและก็พระท่านนะครับผมไม่รู้เอ่ยนามครับที่ท่านจัดโครงการนี้ครับจัดโครงการนี้ได้ดียิ่งครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ความเจริญก้าวหน้าทางสังคมในเรื่องของพระพุทธศาสนา ก็ ในวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสามเณรและทุกรูปครับที่มาร่วมชายคาของวัดบ้านเดื่อของเราครับปีหน้าโอกาสต่อไปก็คงจะได้ต้อนรับสามเณรทุกรูปเหมือนเช่นปีนี้ครับก็กราบสวัสดีครับ
สาธุ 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 สาธุ